มิก้า
เอ้ามิก้าข้าวแกงยังไม่มาเหรอจ๊ะ
น่าจะกำลังมาครับ
คุณนิวสวัสดีค่ะ ขอโทษนะคะที่มาช้า
มิก้าใส่แว่นทำไม
ผมรู้สึกเจ็บตาครับครูขอใส่แว่นเรียนนะครับ
เปิดหนังสือเรียนบทที่7จ้ะเด็กๆ
หน้าไหนเนี่ย
มามิก้าเราช่วย คุณนิวชอบกินยูโรช็อกโกพายเหมือนหนูเลย
ข้าวแกงก็ชอบเหมือนครูเหรอยูโรช็อกโกพายพายนุ่มๆอร่อยชุ่มช็อกโกแลต อร่อยกินสิข้าวแกงครูแบ่งให้กินเลยลูก
ครูคะ ถ้าสมมติว่าครูชอบใครคนหนึ่งครูจะทำยังไงเหรอคะ
ครูก็จะไปบอกเขาไง
แล้วถ้าเราไม่กล้าบอกล่ะคะ
ครูก็จะเอาของที่ครูชอบไปให้เขา มิก้ายังไม่หายเจ็บตาอีกเหรอลูก
ยังครับ
ใกล้จะถึงวันปัจฉิมแล้วตื่นเต้นกันไหมจ๊ะเด็กๆข้าวแกงได้ยินว่าคุณพ่อคุณแม่จะพาย้ายไปเรียนที่ต่างประเทศเหรอลูก
ตื่นเต้นครับ
ใช่ค่ะ
หูตั้งใจเรียนนะลูกอย่าลืมกลับมาเยี่ยมคุณครูด้วยนะ
ไม่อยากให้ถึงวันนี้เลย
วันนี้วันสุดท้ายแล้วสินะที่จะได้เจอข้าวแกง
มิก้า
ข้าวแกง
เธอยังไม่หายเจ็บตาอีกเหรอ เธอลองไปหาหมอไหม
ช่างเถอะว่าแต่เธอจะไปเรียนต่างประเทศเหรอ
ใช่
เธอคงจะลืมเพื่อนที่นี่แน่ๆเลย
เราไม่ลืมหรอก เรามีของจะให้อ่ะ
แล้วก็มีของจะให้เธอเหมือนกันอะ
งั้นเราให้พร้อมกันเลยไหม
โอเค
1 2 3ยูโรช็อกโกพาย
พายนุ่มๆชุ่มช็อกโกแลต
ใจตรงกันเลยนะ
ที่เราใส่แว่นเราไม่ได้เจ็บตาหรอก
แล้วเธอใส่ทำไมล่ะ
เพราะเราเก็บความในใจ ไว้ในแว่นสีดำนี่ไงล่ะ
เราไปก่อนนะมิก้า
อย่าลืมนะข้าวแกง
สมพู่จะไปไหน
ฉันไม่อยู่แล้วที่นี่ ฉันลำบากกับเธอมามากพอแล้ว
สมพู่ จะทิ้งพี่ไปไหน
ฉันจะไปอยู่ที่อื่น อยู่ที่สุขสบายกว่านี้
อย่าทิ้งพี่ไปเลยอยู่กับลูกเถอะ
แม่จะทิ้งผมไปไหน แม่จะไปไหน
ปล่อยฉัน
แม่
สมพู่อย่าไปอย่างนี้
พ่อสอนการบ้านหน่อย
กลางบ้านอะไรพ่อไม่รู้เรื่องหรอก
ปกติแม่เป็นคนสอน ตอนนี้แม่ไม่อยู่แล้ว
นักเรียนเอาการบ้านมาส่งค่ะ เต๋าเอาการบ้านมาส่งเพื่อนคนอื่นเขาส่งกันหมดแล้ว
ผมยังไม่ทำครับคุณครู
ช่วงนี้ครูไม่เห็นเธอส่งการบ้านครูหลายรอบแล้วนะ
ผม
ถ้าพรุ่งนี้เธอไม่ส่งการบ้านครูเธอหมดสิทธิ์สอบ
พ่อขอเงินหน่อยจะไปโรงเรียน
พ่อขายผักได้100 บาทอยู่บนโต๊ะไปเอาเลยลูก
ผมไปเรียนก่อนนะสวัสดีครับ
ตั้งใจเรียนนะลูก ชมพู่ทำไมทิ้งพี่กับลูกไป
สวัสดีค่ะผู้ปกครองนายเต่าหรือเปล่าคะ
ครับผมเป็นพ่อของเต๋าครับมีอะไรครับคุณครู
นายเต่าโดดเรียนทุกวันไม่เข้าเรียนเลยคุณพ่อรู้ไหมคะ
ฮะลูกผมไปโรงเรียนทุกวันเมื่อกี้มาขอเงินผมเลย
ไม่ได้ไปโรงเรียนเลยสักวันค่ะเทอมนี้ก็เข้าเรียนแค่2 วัน
ฮะ
ครูให้โอกาสคุณพ่อตามน้องไปเรียนนะคะไม่งั้นจะหมดสิทธิสอบสวัสดีค่ะ
เต๋าทำไมเป็นอย่างนี้เหรอลูก
เต๋าอยู่เดี๋ยวนี้เลยนะกลับไปเรียนหนังสือเดี๋ยวนี้กลับไปเรียนเดี๋ยวนี้เลยเต๋ากลับมาเดี๋ยวนี้นะบอกให้กลับไปโรงเรียน
โอ๊ยลูกค้าเหรอแล้วทำไมต้องรีบขนาดนั้น
เต๋า นายเต๋า คุณคะเห็นเด็กนักเรียนวิ่งมาทางนี้ไหม
เด็กนักเรียนไม่เห็นนะคะ
วิ่งไปทางไหนทำไมเร็วจัง
มิทีนวันหยุดเราไปเที่ยววัดอาหงกันปะเราอยากไปไหว้พระขอพร
ได้ครับเต๋าไปด้วยกันไหม
ช่วงนี้หน้าผมแห้งโทรมไม่อยากออกไปตากแดดตากลมเลยครับ
มะเมียวครีมอะไรนะที่คุณบอกให้ผมใส่ตอนนั้นน่ะ
โดสไฮยาของอาลิเซ่
คุณไม่ต้อง กลัวผิวโทรมไปเที่ยวด้วยกันนะ
อืม โอเคครับ
เฮ้ยอุตส่าห์จะไปสองคนเซ็ง มิทีนคุณทากันแดดหรือยัง
อุ้ยตายผมลืมเลยครับ
เป็นแบบนี้ทุกทีเลยถ้าไม่มีฉันหน้าดำเป็นถ่านแล้วขึ้นมานี่มาเดี๋ยวฉันทาให้นี่กันแดดอลิเซ่เนื้อ matte บางเบาเกลี่ยง่ายซึมไวมี SPF 50 บวก PA 4 บวก
เต๋าคุณทากันแดดมายังทาด้วยกันไหมครับกันแดดอาดิเซ่นี่มันดีนะคุมมันกันน้ำกันเหงื่อไม่เยิ้มระหว่างวัน สาธุ
มิทีนเมื่อกี้คุณขอพรว่าอะไรหรอ
ผมขอพรว่าให้สมหวังกับความรักครับ
พี่ทีนยิ้มหน่อย
ถ่ายด้วยถ่ายด้วยถ่ายด้วยเราจะถ่ายกับมิทีนเต่าไปถ่ายให้หน่อยเร็ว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 
อ่ะ
มิทีนยิ้มนะดูกล้องดูกล้องเอาอีกรูปนึงค่ะเอาอีกรูปนึงยิ้ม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 
วันนี้ตากแดดทั้งวันเลยหน้าผมเป็นไงบ้างอ่ะ
อ่ะเอาโดสไฮยาไปทานะผู้ผิวโทรมช่วยให้ผิวหน้ายิ้มฟู
เนื้อเซรั่มบางเบาไม่เหนียวหน้าเลย
ช่วยล็อกผิวให้ชุ่มชื้นได้นาน 24 ชั่วโมงผิวกระจ่างใสลดรอยดำรอยแดงด้วยนะ เต๋าคุณคอแห้งเหรอฮะกินน้ำก่อน
ช่วยด้วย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 
มาเมียวคุณเป็นไร
เราลงไม่ได้
มันค่ำแล้วกลับกันเถอะ
มิทีนเอาเราลงหน่อยเร็วเร็วเร็วชิเป็นอะไร
เต๋าวันนี้คุณเป็นอะไร
มะเหมี่ยวมาก่อแกะคุณทั้งวันเลยผมไม่ชอบ
<laughs> คุณหึงผมเหรอ
ก็ผมอยากไปเที่ยวกับคุณแค่สองคนไง
วันหลังเราอยากไปเที่ยวกันสองคนนะ
ก็ได้มิทีนมาเดี๋ยวผมทาครีมให้ตั้งแต่คุณใช้ครีมฝ้าอาริเซ่หน้าคุณกระจ่างใสขึ้นเลยเนาะฝ้ากระจุดด่างดำก็ลดลงด้วย
ใสดีจริงไม่กัดไม่เสียบหน้าด้วยไปออกไปกินข้าวกันเถอะ
จ้าเอ จะไปไหนกันน่ะ จะไปไหนกัน รอด้วยสิ รอด้วยสิ ไปด้วย รอด้วยสิ
<laughs> น่าสงสารจังชะนีอาภัพรัก
โอ๊ยไม่ปวดท้องจังเลย พี่นิวไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ
โอเค
นิวรถเข็นขวางทางทำไมไม่เอาไปเก็บ
อันนี้รถเข็นของชมพู่ค่ะเจ๊
ของใครก็ช่างเธอก็รู้อยู่ว่ามันขวางทาง เห็นอยู่เต็มสองตาว่ามันขวางทาง ยังยืนเฉยอยู่ได้เอาไปเก็บ
โอ๊ยหิวน้ำไปกินน้ำก่อนดีกว่า
ขายดีจริงๆเลย เติมเท่าไหร่ก็ไม่พอ
ไอ้นิวทำไมของวางเกะกะแบบนี้
นิวไม่รู้นะคะเจ๊ อันนี้น่าจะชมพู่อะค่ะ
จากใครทำก็ช่างเธอก็เห็นอยู่ว่ามันเกะกะ จะรอให้ลูกค้ามาเหยียบก่อนหรือไง
ค่ะค่ะ ชมพู่เนี่ยทำอะไรไว้ก็ไม่เคยเก็บเลย
อุ๊ยทำไมเอ้ยเปียกหมดเลยอะไรเนี่ยลมเสียทำไมพระเอกคนนี้หล่อจังเลยอะ
ไอ้อะไรเนี่ย น้ำอะไรเนี่ยฉันเกือบลื่นแล้วยายนิวแกเห็นไหมเนี่ยพื้นมันเปียก
เห็นค่ะ
เห็นแล้วทำไมไม่ไปเอาผ้ามาเช็ดจะยืนซื่อบื้ออยู่ทำไมหรือจะรอให้ลูกค้าลื่นหัวแตกก่อน
ค่ะ
เฮ้ย ตายแล้ววันนี้ถ้าฉันสายอีกฉันโดนไล่ออกแน่ โห ทำไมหน้าโทรมขนาดนี้เนี่ย ถ้าออกไปหน้าสดตอนนี้ไม่รอดแน่เลย ไหนจะบำรุงเซรั่มกันแดดรองพื้น ใครจะไปทาหมดเนี่ย เยอะเกิน เกลียดที่สุดที่ต้องมาทาครีมเหนียวๆหนักๆบนหน้า จะทำยังไงดีเนี่ย เฮ้ย ลืมไปได้ไง กันแดดที่เราเพิ่งกดมา Hexe Tone Up Sunscreen กันแดดปรับผิวใสตัวเดียวจบ เหมาะกับคนขี้เกียจแบบเราสุดๆ หูย เกลี่ยง่ายมาก เนื้อเหมือนโลชั่นเลยอะ ดูดู นี่คือข้างที่ไม่ได้ทา และนี่คือข้างที่ทา ผิวสว่างขึ้นเนียนขึ้น ดูเป็นธรรมชาติไม่โป๊ะเลย แห้งไว บางเบาสบายผิวไม่เยิ้ม เสร็จละไวมาก ทั้งบำรุง tone up primer และยังมีกันแดด SPF 50 PA 3บวกอีก ช่วยปกป้องผิวได้นาน ใครที่มีผิวมันแบบเราไม่ต้องกังวลเลย อยากได้งานผิวใสๆ ไม่เยิ้มไม่หนักหน้าต้องลอง กดลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ
สวยแล้วเป็นหยังคือบ่ตื่น ตื่นแม่ มาทำงานขัดดอกเด้อ บ่ได้มานอนขัดดอก
ปวดหัวลุกบ่ไหว
อย่ามาสำออย ลุก
โอ๊ย
เฮ้ย โตฮ้อน
ก็บอกแล้วว่าปวดหัว
เอากินยา ฟ้าวเซา ฟ้าวไปเฮ็ดเวียก
โอ๊ย
แค่นี้ก็ลุกบ่ได้ มา ลุก
เจ้าเป็นห่วงข่อยบ่
บ่ละ อย่ามาตายสิเฮือนข่อย
ออกไปได้แล้ว ข่อยสินอนพักผ่อน ผู้ใดเปลี่ยนเสื้อให้
โอ้ย ฮ้องอีหยัง
เจ้าเฮ็ดหยังข่อย
โอ้ย แค่เปลี่ยนเสื้อซื่อๆ ฮ้องกรี๊ดได้ปานนี้ แสดงว่าเซาไข้แล้ว ใส่เบิ่งดู
ข้อยเอาเอกสารมาให้ เห็นเจ้าลืม
ครับ
ข้อยกลับกันเด้อ
เดี๋ยว นั่งเป็นหมู่แหน่คือสิหลับนี่แหละ
นิว
ไอ้มิทีน
เมื่อนี่ไอ้มาประกันตัวนิวแล้ว
บ่ได้เว้ยคันสิประกันต้องมีเงิน6 ล้าน
นี่เงิน6 ล้าน
นี่มันใส่เงิน6 ล้าน
สร้างถามเนาะถึงรางวัลที่หนึ่งตัว จุกูไปกลับบ้านเฮา
เฮ้ย
ไว้มือ นิว ดีใจว่าได้กลับบ้าน
จ้า
นิวไอ้ก็ฮักนิวมาแต่โดนแล้วถึงเวลาแล้วไอ้จะบอกว่าแต่งงานกันเนาะ
น้องแต่งงานกับอ้ายบ่ได้
เป็นหยังนิว
น้องมีคนที่ฮักอยู่แล้ว ขอโทษเด้ออ้าย เอาเสื้อมาคืน
มาได้จังได
เห็นเสื้อหล่นอยู่ก็เลยเอามาให้ลอยไปตั้งแต่ยามใด
ดีใจนำเด้อที่เจ้าได้แต่งงานแล้ว
ไผสิแต่ง
ก็เจ้าหั่นตัวเห็นสวมแหวนให้กันอยู่
ใส่แหวนบ่มี
เอ้า
ชาตินี้คือสิแต่งกับผู้อื่นบ่ได้และล่ะ
หมายความว่าจังใด
กะใจมันอยู่นี่แล้ว